Voyager นะฮะลำใหญ่มากดูตัวผมนะฮะเนี่ยฝ่ามือกว่าเลยดู max load นี้ max load เท่าไหร่ สวัสดีครับช่างไข่ RTM ครับวันนี้ได้มีโอกาสมาทำรถแปลกๆรถที่ไม่ค่อยมีใครทำนะฮะแล้วก็หาทำที่ไหนไม่ค่อยได้ นั่นก็คือรถมอเตอร์โฮมนะฮะรถคันนี้เป็นของคุณเอสระดับโลกเจ้าเดิมนะฮะน้องรักก็เขาก็ออกรถคันนี้มาได้อาทิตย์กว่าแล้วล่ะนะฮะก็จะเป็นรถมิตซูบิชิมอเตอร์โฮม Voyager นะฮะมีตัวแทนขายอยู่แถวแถวเลียบด่วนนะครับ รถคันนี้ก็ เป็นรถที่เหมือนกับบ้านเคลื่อนที่ พร้อมที่จะไปไหนก็ได้นะฮะรถพื้นฐานมาจากมิตซูบิชิไทรทัน single cab หัวเดี่ยว 4x4 นะครับแล้วก็ทำเบ็ดเสร็จออกมาแล้วเนี่ยน้ำหนักจากเล่มจดทะเบียน2 ตัน 7นะฮะยังไม่รวมน้ำหนักคนยังไม่รวมน้ำมันยังไม่ใส่น้ำดีน้ำเสียอะไรเข้าไปนะฮะก็รถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ โหลดหนักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อยางที่ให้มาจากโรงงานจากผู้ผลิตเนี่ยวิ่งได้ไหมวิ่งได้แต่วิ่งแล้วดอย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 แล้วก็ ฐานล้อก็ดูแล้วมิติไม่ค่อยดีนะฮะ เนี่ยนะฮะรถตัวจริงๆของเจ้า Voyager นะฮะ ลำใหญ่มากดูตัวผมนะฮะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะฮะในเรื่องของความสวยงามด้วยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยก็คือรถเนี่ยมันเป็นรถพื้นฐานกระบะธรรมดาทั่วไปหัวเดี่ยวนะฮะล้อที่มาก็ปกติน้องคิวมา อันนี้เป็นล้อโรงงานนะฮะ ล้อก็จะโอเคปกติรถคันนี้ คุณเอสไปใส่โช้คอัพมาแล้วก็ยกมาแล้วนะฮะ2 นิ้วนะครับล้อก็จะปกติเห็นไหมฮะ ก็เป็นรถกระบะธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันพิเศษอยู่ตรงด้านหลังฮะ ด้านหลังเนี่ยนะฮะเขาต่อตัวถังออกมาอีกประมาณเนี้ย ประมาณสัก ฝ่ามือกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฐานล้อรถเนี่ยมันก็เลยดูแล้วหุบเข้าไปข้างในเยอะมากนะครับ หุบไปถึงฝ่ามือกว่านะฮะ เนี่ยฝ่ามือกว่าเลย มาดู แล้วรถคันนี้เนี่ยนะฮะ ใส่อะแดปเตอร์มาแล้วเนี่ย ประมาณ 2 นิ้วกว่านะครับอยู่ด้านใน ล้อสำหรับรถคุณเอสคันนี้นะฮะก็จะใช้เป็นล้อขอบ 17 นิ้ว เพราะว่า เรายังหายางที่ มีน้ำหนัก load index เยอะๆได้นะครับแก้มยางก็จะมีความหนาอยู่ วันนี้ก็ใช้เป็นล้อของ Black Rhino นะฮะความพิเศษของ รถคันนี้ก็คือล้อเนี่ย RTM จัดออกมาเป็น 2 step เหมือนกับหน้า offset 1 หลัง offset 1 ก็เพราะว่ารถเนี่ย ฐานล้อมิติเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่เท่ากันนะฮะเรามาดูล้อกันก่อนนะครับ ล้อหน้าเนี่ยนะฮะจะใช้เป็น Black Rhino Arsenal นะฮะ 17 คูณด้วย 9.5 ล้อจะกว้างสักนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยใจอยากได้สัก 8 นิ้วครึ่งหรือ 9 นิ้วแต่ปรากฏว่ามันไม่มีก็จะเป็น 9.5 นะฮะ 6 รู 139.7 ที่ offset ที่ล้อหน้าบวก 12 มิลนะฮะ offset บวก 12 แต่ล้อหลังเนี่ยที่มันหุบๆเข้าไปข้างในเนี่ย ใช้ offset ลบ 18 เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้จะใช้ล้อหน้าบวก offset หลังลบนะครับเรามาดูกัน Wheel Pro นะฮะเป็นล้อแท้นะครับ โอเคลองดูล้อนะฮะ Black Rhino นะครับสิ่งที่เวลาที่เราจะทำรถประเภทนี้นะฮะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึง 2 อย่างควบคู่กันก็คือเรื่องของมิติล้อ PCD กับเรื่องของ Max Load นะครับเพราะว่ารถพวกนี้ไม่ใช่รถธรรมดาทั่วไปเป็นรถที่มีความหนัก ใช้บรรทุกแล้วก็ยังต้องใช้ในเส้นทางออฟโรดต่างๆด้วยนะครับล้อจะค่อนข้างหนัก สักหน่อยนะฮะ บุตรเราดูสิฮะข้างหลังเท่าไหร่ Black Rhino Arsenal นะครับ เดี๋ยวดู Max Load นี้ Max Load เท่าไหร่ 2,500 ปอนด์เป็นตันได้เท่าไหร่นะเรียกเป็นน้ำหนักกิโลตันกว่านะความสามารถในการบรรทุกถึงอยู่แล้วนะฮะล้อก็จะเหมือนกันเลยแต่ว่าจะต่างที่เบ้าหลังนะครับ
장난하니? That's the hell 그 지역에서 where you find me? Where you find me? 와리가리 I be on my own 좀 많이 좀 많이. 시비 걸어봐 hit my line don't play me. Don't play me. Boy don't play me. Boy don't play me. Boy don't play me. 나 지역을 떠나 it raise me. You praising your God you crazy. 그 미래는 버려 cause lately psychopath처럼 I've been making up. Bronco is 내 바로 밑에 미쳐버린 내 머릿속에 넌 모르잖아 내가 언제. You don't know what I do up on the weekend. 괴물도 아니고 꿈에서 상상할 수 없는 놈이니까 기생충 곡성 악마를 보았다. 아 그놈 없어 뛰쳐나. It's the kid but I be an old boy better not step out of line.
ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดิฮะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็จะได้มิติ ที่ออกมาเป็นอย่างไรครับ Voyager S ระดับโลก เราก็ใส่มาเสร็จแล้วการใส่ล้อเนี่ยกับใส่ยางเนี่ยนะฮะสำหรับชุดนี้เนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเรื่องของความสามารถ max load ความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุก ของล้อแล้วก็ของยางนะครับ ยางชุดนี้นะฮะ BF Goodrich KO2 เนี่ยนะฮะ สามารถ รับน้ำหนักได้ต่อเส้นนะฮะ 1,450 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกือบนะเกือบ6 ตันนะฮะล้อเนี่ยได้ประมาณสัก 5 ตันนะครับได้ประมาณสัก 5 ตันก็ถือว่าโอเครถพร้อมคนเนี่ยไม่น่าเกิน 3 ตัน 5 นะครับเป็นไงฮะรถตัวนี้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็เป็นบ้านเคลื่อนที่เลยล่ะสนนค่าตัว คุณเอสระดับโลกตัวนี้จัดมา 2,809,000 นะครับแล้วก็เรื่องของช่วงล่างเอาตรงๆว่าใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องใส่ไปอีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็ล้อยางอีกประมาณชุดนี้เกือบแสนนะฮะ โดย RTM ท่านใดมีปัญหาเรื่องล้อยางของมอเตอร์โฮมนะฮะยังไงปรึกษากับทาง RTM ได้นะครับเรามีความชำนาญนะฮะตัวของผู้บริหารเองก็เล่นรถประเภทนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านล้อยางของมอเตอร์โฮมนะครับก็เรียนเชิญครับผม อย่าลืมนะฮะ RTM เพื่อนคู่ใจสายมอเตอร์โฮมมีอะไรติดต่อมาได้นะครับทั้ง2สาขารามอินทรากิโลเมตร 7 รามอินทรากิโลเมตร 15 ครับสำหรับวันนี้ล่ำลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
That's a hell 그 지역에서 where you find me? Where you find me? 와리가리 I be on my own 좀 많이 시비 걸어봐 hit my line don't blame me. Don't blame me. Boy, don't play me. Boy, don't play me. Play me. 나 지역을 떠나 it raised me. You praising your God, you crazy. 그 미래는 버려 cause lately psychopath처럼 I've been making.